สวัสดีครับ ผมชนนัทนะครับ จากเพจ CPix อีกแล้วนะครับทุกคน ก็มาต่อเนื่องกันจาก อี พี ที่แล้วนะที่พูดถึงเรื่องการ ถ่ายวิดีโอด้วยมือถือนะครับทุกคน สำหรับ อี พี นี้เนาะก็ อี พี ที่แล้วนะครับ เราพูดถึงเรื่องของการตั้งค่าไปแล้วเนาะพอเราตั้งค่ามือถือเสร็จนะครับ อี พี นี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการถ่ายถ่ายวิดีโอยังไงให้ ดู มีเทคนิคมากขึ้นแล้วกันเนาะมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ทุกคนก็ เอาเทคนิคมาเพิ่มเติมให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็เอาไปใช้กันนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะ หลายๆคนที่เข้ามาชมยังไม่ได้กด Subscribe เลยนะ ก็ฝากกดเยอะๆหน่อยเนาะจะได้เป็นกำลังใจให้เราทำต่อนะครับ อ่ะหลังนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันแรกเลยนะ ก็สิ่งที่อยากจะให้ฝึกนะครับในการ ถ่ายนะครับวิดีโอด้วยมือถือนะครับ ก็ในเรื่องของการวางแผนเนาะแล้วก็การถ่ายเป็นช็อตๆนะครับ ทุกคน มันจะไม่เหมือนกับเราเดิน vlog แล้วก็ถ่ายไปเรื่อยเนาะทางนี้มีอะไรทางนี้มีอะไรทางนี้มีอะไรนะครับ แต่ว่าการวางแผนก็คือเราอาจจะต้องถ่ายแยกเป็นช็อตๆนะครับ เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูเนาะระหว่างการถ่ายไปเรื่อยๆแบบ vlog เนาะแล้วก็ การถ่ายแบบเราแยกเป็นช็อตๆนะครับ แบบไหนที่มันจะ ดูดีกว่ากันนะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปดูนะว่าเป็นยังไงเนาะแล้วก็เลือกเอาไปใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูนะครับประมาณ
ทุกคนในแบบแรกนะที่เราจะถ่ายกันนะ ก็ในเชิงของ vlog แล้วกันนะ จะยกตัวอย่างเรื่องของการแนะนำคอนโดนะที่ผมอยู่แล้วกันนะ ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวแนะนำคอนโดให้ดูแล้วกันนะครับคอนโดผมนะก็จะมีนะเนี่ยดู นี่ทุกคนดู ก็จะมีสวนเนาะ มีไว้ให้ออกกำลังกายนะครับ นี่มีโซนหมากรุกแบบนี้ด้วยเนาะมีห้องที่เอาไว้อ่า เป็น co-working space นะครับทุกคนแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยแบบนี้เลย มีสองสระนะครับ นี่เดี๋ยววิ่งไปให้ดูอีกสระหนึ่งนะ ก่อนจะไปอีกสระหนึ่งนี่ก็จะเห็นเลยนะครับว่า ตรงนี้นะติดคลองนะครับ บรรยากาศก็จะติดคลองแบบนี้นะ ติดคลองนะครับทุกคน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีสระว่ายน้ำ สำหรับเด็กด้วยนะ นี่แบบนี้เลยแบบนี้เลย นี่มีสระว่ายน้ำสำหรับเด็กนะครับ แบบนี้ ชุบ นี่นะ เป็นไงบ้างครับทุกคน นะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับคอนโดสำหรับแบบที่สองนะครับทุกคนก็ผมจะบรรยายก่อนนะแยกเป็นช็อตๆนะครับช็อตแรกผมก็จะบรรยายนะว่าในคอนโดผมเนาะก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำนะมีทั้งหมดสองสระนะครับ แล้วก็ จะมีเรื่องของสันทนาการเนาะก็จะมีห้อง co-working space หนึ่งห้องนะครับ แล้วก็มีห้องฟิตเนสเนาะแล้วก็จะมีสวนนะซึ่งมี ของตกแต่งนะเป็นหมากรุกนะ ดูสวยงามนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคอนโดของเรานี่ก็ติดคลองด้วยนะครับ ทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนน่าอยู่ไหมทุกคอนโดเป็นประมาณนี้เลย
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆเนาะกับการที่เราถ่ายไปเรื่อยๆนะครับตาม ที่เราเจอเนาะกับการที่เราถ่ายแยกเป็นช็อตๆนะมีเนื้อเรื่องหลักแล้วก็มี insert มีส่วนเสริมเข้ามานะครับแบบไหนดูง่ายกว่ากันอ่ะเพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะจริงๆมันใช้ได้ทั้งสองแบบนะขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับเพื่อนๆและอีกอย่างหนึ่งนะพอเราถ่ายเป็นช็อตๆแล้วอ่ะสิ่งที่เราทำได้อีกแบบหนึ่งก็คือการแตกช็อตครับเพื่อนๆเช่นช็อตเดียวกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเช่นดื่มกาแฟเนาะเราก็อาจจะถ่ายแยกนะมีทั้งแบบซูมใกล้กลางไกลในช็อตเดียวกันนะเราสามารถถ่ายได้หลายๆมุมกล้องนะครับนี่เขาเรียกว่าแตกช็อตเนาะการแตกช็อตก็คือถ่ายในช็อตเดียว action เดียวในหลายๆมุมกล้องนะครับ อย่างบางหนังบางเรื่องนะการแค่พระเอกเปิดประตูเข้าไปอะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถถ่ายได้ทั้งตั้งแต่มือจับประตู เดินเข้าประตูเข้าไปแล้วก็ถ่ายเปลี่ยนอีกมุมกล้องหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเราผมจะลองถ่ายแบบแตกช็อตให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญสำหรับการถ่ายนะครับก็คือการเอ่อเขาเรียก Camera Movement นะครับก็คือการเคลื่อนกล้องนั่นเองนะครับเพื่อนๆเอ่อ สังเกตได้เนาะอย่างเช่นสมมุติว่าเวลาเราทำ vlog เราส่ายกล้องไปส่ายกล้องมานะครับมันก็จะเป็นไปได้ที่คนดูจะมึนหัวนะครับทุกคนใน step แรกๆที่บอกมานะครับก็คือเราสามารถถ่ายเป็นช็อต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 ได้แล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งนะ ที่อยากจะให้เรา นึกถึงตอนถ่ายนะครับเพื่อนๆทุกคนก็คือ Camera Movement นะครับการเคลื่อนกล้องนะครับ พยายามนะครับอย่าเคลื่อนกล้องให้ไวเกินไปนะแล้วก็ให้มันมีจุดโฟกัสนะครับแล้วก็พยายามเคลื่อน direction ใด direction หนึ่งนะครับอันนี้เป็นหลักกว้างๆเนาะจริงๆแล้วอ่ะมันมี หลายชื่อเนาะจริงๆเพื่อนๆไม่ต้องจำก็ได้นะก็ลองไปดูในหนังหรือใน คนที่เขาถ่าย cinematic สวยๆนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันมีชื่อของการเคลื่อนกล้องไม่ว่าจะเป็น zoom in นะ pan dolly zoom นะ orbit อย่างหมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ยนะเขาเรียก orbit นะ หมุนรอบอ่าแบบอะไรเงี้ยนะครับ แบบเนี้ยมันก็มีหลายๆแบบเนาะแต่เอาง่ายๆอ่ะเพื่อนๆไม่ต้องไป จำชื่อมันเยอะแยะนะครับเอาว่าเวลาเพื่อนๆถ่ายแยกแต่ละช็อตนะครับก็อยากจะให้เน้นว่าแต่ละช็อตอ่ะ มันควรจะเคลื่อนกล้อง ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับไม่ควรจะหลายทิศทางมากเกินไปนะแล้วก็ไม่ควรจะวูบไปวูบมานะครับคนดูก็จะมึนหัวเนาะก็เดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูนะเป็นประมาณนี้ สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนเราก็เลยพูดถึงเรื่องของการเริ่มมาถ่ายกันแล้วเนาะว่าต้องควรจะถ่ายแบบไหนนะครับ สำหรับ อี พี แรกแล้วก็พูดถึงเรื่องของการตั้งค่าใน มือถือไปแล้วนะครับมาเรื่องของการถ่ายนะครับถ้า recap ให้คร่าวๆนะครับก็คือ จริงๆอยากให้ถ่ายแบบลองถ่ายแบบแยกช็อตดูบ้างนะไม่ใช่แบบถ่ายเป็นบล็อกต่อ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 กันอย่างเดียวนะครับก็คืออยากจะให้ถ่ายแยกช็อตส่วนการถ่ายแยกช็อตในหนึ่งช็อตแล้วก็สามารถแตกช็อตเป็นหลายๆมุมกล้องได้นะครับแล้วก็รวมถึงการถ่ายแต่ละช็อตอ่ะเราควรจะ move กล้องยังไงให้คนดูเข้าใจง่ายนะครับก็คืออยากจะให้ move กล้องเป็น direction ใด direction หนึ่งนะครับก็จะมีตัวอย่างให้ดูตามที่เห็นไปนะครับทุกคนอ่ะก็สำหรับ อี พี นี้นะมันก็จะจบประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ อี พี ต่อไปก็จะมีเรื่องราวใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับการถ่าย วิดีโอด้วยมือถือเนี่ยมาคุยกับเพื่อนๆอีกนะก็เพื่อไม่ให้พลาด คอนเทนต์ถัดๆไปนะครับเพื่อนๆก็ฝากกด Subscribe นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนและถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยนะครับก็สำหรับช่องของผมนะก็ จะทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนผมก็จะมีเพจใน Facebook นะครับชื่อ CPix นะเอาไว้ เป็นแกลเลอรี่โชว์เรื่องของภาพถ่ายนะครับถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องภาพถ่ายก็เข้าไปดูได้นะครับก็สำหรับ อี พี นี้นะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย